สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เอาแนวทางหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม แนวทางของสำนักดังม้าสีหมอกนะคะ ว่าวันนี้งวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ม้าสีหมอกให้ตัวไหนบ้าง วันนี้เอาแนวทางมาฝากนะคะทุกคน ให้ทุกคนดู แล้วก็ไปพิจารณาเปรียบเทียบกับสำนักต่างๆดูนะคะ ว่าตัวไหนตรงหรือไม่ตรงนะคะ ม้าสีหมอกงวดนี้งวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ ม้าสีหมอกให้ สอง สี่ สอง แปด ห้า สี่ ห้า แปด ม้าสีหมอกให้แปดหางนะคะทุกคน แปดตัว แล้วก็ให้ สาม สอง สาม ห้า เก้า สอง เก้า ห้า ค่ะทุกคน อันนี้เป็นแนวทางของม้าสีหมอกสำนักดังนะคะ ของงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกแปด ค่ะ สำนักดังม้าสีหมอก สรุปม้าสีหมอกให้ ให้ตามนี้นะคะทุกคน สอง สี่ สอง แปด ห้า สี่ ห้า แปด สาม สอง สาม ห้า เก้า สอง เก้า ห้า คลิปนี้เป็นแค่แนวทางของหวยรัฐบาลนะคะ ใครชอบก็ตามได้เลยค่ะ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ แค่นำมาฝากให้ทุกคนได้รับพิจารณา แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับสำนักดังต่างๆของอาจารย์ต่างๆดูนะคะว่ามีสิทธิ์มาตัวไหนนะคะ เดี๋ยวจะมีแนวทางของหวยต่างๆ หวยฮานอย หวยลาว และหวยรัฐบาลมาฝากให้ทุกคนได้ดูอีกนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ